สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไตเจมนะครับโหทริปนี้ปลายปีเลยนะครับ ในทริปนี้ออกมาวันที่ 28 นะครับ 28 ธันวา นะครับไตเจมเกาะช้าง กับเรือลำใหม่ครับลำนี้โอ้โห สำหรับนานาที่จะมาครับสบายเลยครับ ลำนี้ 26 ฟุตครับ 26 ฟุตครับ แต่ข้างนอกเราออกไม่ได้นะครับโหลมแรงมากนะครับในวินดี้นะครับตารางลมนะครับ ในวินดี้ตารางลมประมาณอยู่ที่ 12-13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ลมกระโชกนี่แตะไป 20 กว่า 30 ครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะ หาปลานะครับบริเวณนี้ก่อนครับเราหลบอยู่นะครับข้างๆเกาะใกล้ๆเอง นะครับไปออกข้างนอกไม่ได้นะครับ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวต้องดูหน้างานเขาเป็นยังไงบ้างถ้าลมเบาเราถึงจะออกครับถ้าเกิดว่ามันแรงๆอยู่นี้ก็ต้องทิ้งสมอแล้วก็ตกปลาหน้าดินกันนะครับ แต่ก็ ที่ต้องมาเพราะมันหาคิวไม่ได้ครับตอนนี้ก็คิวไต่แน่นมากแล้วก็เรือลำใหม่ด้วยโอ้โหอยากมาลองเรือลำใหม่ครับนิ่งกิ๊บเลยครับโอเคคลื่นเมตรนี่คือออกได้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองหาปลากันครับ เอาเลยครับไต่เจมบอกเอาเลย เอาเลยนี่คือต้องโดนนะครับ
ลงมาตอนนี้
ลมมามั่วครับไต่บอกก็บังคับเรือยากเหมือนกันเอาละครับ ชุดอุปกรณ์เล็กๆไปก่อนครับสายเล็กๆนะครับว่าเรือมันไหลเร็ว ซอยกิ๊ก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 นี่ถอยหลังสู้เลยนะครับ ลมเข้ากล้องวูวูนะ อ้าวลงครับจะไปโดนใครออกหน้าไหน ไต่บอกกลางน้ำนะครับ กลางน้ำนี่บาราคูด้านะ
เฮ้ย
<laughs> พัดด้วนนี้รีบเก็บให้เร็วนะ น้ำ10 เมตรเองมั้งพี่เจนตรงเนี้ย
พระนาพูดไว้
เฮ้ยโอ้โหตบแรงมา
ใช่ตบแน่
ตบโคตรแรงอะ
ตะกี้มันกัดกูอยู่ ตบแล้วหลุด
ตบแรงจัด ไม่เหลือเนี่ยผมเอาเบ็ดโศกมาด้วยนะ ผมรอว่าเข้าฝูงให้เปียมอะไรผมไม่จิกแล้วผมรอเบ็ดโศกเลย ไต่โดนละ เปียมาว่ะ เอาเว้ย ไต่โดนเปียแล้วนะครับ หางแข็งหางแข็ง หางแข็งยี่ห้อไหนไม่รู้
นี่ขนาดไปเลย
นั่นไงว่าแล้วว่าพันจริงด้วย เดี๋ยวไต่เก็บก่อน
กินของใครอ่ะ
ของผม
ใช่กินของใครอ่ะ
กินของพี่เจมส์แหละแต่มันปันผม
ไม่รู้ว่า
เอาว่าบักโจ้โดนแล้วว่า อ้าวหน้าดินเลยเหรอ จาก
เดี๋ยวมันเดางั้นอ่ะ
เบรกเด้าเบรกเด้า ตาม <laughs> เปียเปีย โอ้ย สาลาน้อยหอยสัง เจ้า <laughs> สาลาน้อยหอยสังครับ นี่ฮะสาลา โอ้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 ใจเย็นโอ้โอ้ นี่ Secret Weapon 10 กรัมครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองสละ นี่ ไปนอนรอเล่นๆ
ยังไงตัวได้
ไม่ใช่ครับ น่าจะเหมือนซาลานะครับ งาม หมูแพ้แล้วพี่เจมส์
มาทำอะไรที่
ก็หาที่หลบได้
เฮ้ยผมยังไม่ได้เลยตั้งกล้องโหดอ่ะ
แต่แล้วก็หาที่หลบได้อยู่
แต่ว่า พี่เจมส์ กองเราอยู่ไหนอะ
มันนี่ไม่เข้า
ไกลอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ไกลอยู่เนาะ
ไกลอ่ะ มันก็อยู่เราอยู่หน้ากองนิดเดียว
<laughs> กำลังจะพูดให้กำลังใจตัวเองไง
ไม่ใช่ซ่อนไม่เข้าหรอก
เหมือนนะเหมือนอยู่อะ แพใหญ่อะ
มาดีนะจ๊ะต่อ
โฉมนี่คือสะบัดหัวไหม <laughs> จริงจริงๆ <laughs> สะบัดหัวเนี่ย พี่เจมไม่ใช่หูแพะไม่ใช่อะ เอ้ยน่าจะเหมือนโฉมนะ
จะถอดบอลเช้าเลยเหรอ
เออก็
กระดึกกระดึก
คลิปดันทุลังก็อย่างเงี้ยแหละ
อะไรก็ได้ ฐานบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อน
<laughs>
แต่ไม่รอดอ่ะอยู่ได้แถวนี้แหละ
หลุดไปนี่อายเขานะ
ตรงนู้นเนี่ยโอ้โหแถวไม่รู้ละ ยังบังตรงนี้มีบัง
โอ้โห
ถ้ามันเป็นลมดันเดียว
ยอม โอ้ยเหมือนอยู่ ยังไม่ขึ้นเลยเจ้า หมุนเนี่ยหมุนนี่โดนนี่
เนี่ย
นี่ไงหล่อแต่เช้าเป็นไงอะโถ
เดี๋ยวลอกเลย ของแท้
นี่ครับ
เป็นสมอจิ๊กด้วยจิ๊กเก็ตครับผม
โอ้ย มาแล้ว
มันมีโฉมอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว โฉมครับนี่กับซีเข็ด10 กรัมครับโฉมงาม นี่ครับ ซีเข็ดให้ดูครับ10 กรัม น้ำเช้ากับโฉมงามเกาะช้างไต่เจมนะครับเรือลำใหม่โอ้โหประเดิมเรือลำใหม่เลย โอเคครับนี่แล้วก็คัน ลิทแมน4-10ครับสาย 0.4 Black Pepper ไปเก็บปลาครับเก็บปลา เดี๋ยวมีคนอิจฉา ของใหญ่แล้วของใหญ่แล้ว เก่าครับน่าจะเก่า
ยำเปล่า
ฮะ <laughs> เออ ขึ้นอยู่แต่ว่าเรื่อยๆขาวขาวขาว
โดน
เดี๋ยวเปล่า
เหมือนสร้อยเหมือนสร้อย
ไอ้เกย
Golden Snapper Golden Snapper งับ
เฮ้ย
ยี่ yes
เฮ้ยกุ้งเป็นต้องมาแล้ว
เอ้ยยังใหญ่โอ้ย โลกว่าครับโล โอ้ย ซาซิมิอะ
ต้องมาแล้ว
โอ้โหนี่ครับอังเกย Black Pepper 0.4ครับผม Secret Weapon 10 กรัม
เฮ้ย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 ก็
ไม่ยอม
งัดไว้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 
ไม่ยอมเอามาสิมาไอ้เกยมึงจะหมุนเหรอ นี่มันไม Storm Micro Jig นี่มัน Storm Micro Jig
เฮ้ยงัดไว้
มาขึ้นมาแล้วไม่รอดเสร็จผมพี่เจมส์เสร็จผมจะขึ้นมากลางน้ำอ่ะ Golden Snapper นี่มัน Storm Micro Jig Golden Snapper โอ้โหตกเองตักเองเลยครับ นี่สู้ไม่ได้ เราต้องชนะมัน
มีโอกาสได้สู้อ่ะ
มา
โหเรื่องเอง
มามามา โอ้โห
เสร็จแล้วจาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ชมพูชมพู โอ้ yellowfin <laughs> หางเหลืองครับข้างเหลือง
ไปไป
ช่วงนี้ปลาใหญ่ไม่กินเล่นปลาเล็กไปก่อนครับผม หากับข้าวครับลมมันจัดมากออกไม่ได้ เราก็เขย่าปลาเล็กไปก่อน ขณะนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง ครับไปไหนไม่ได้ครับตั้งแต่เช้า เรียบร้อยครับ ดูครับ ยังทิ้งสมอไว้นะครับหาปลา ใกล้ๆนะครับใกล้ๆข้าง ยากเลยครับวันนี้ โอ้โห เป็นทริปพักผ่อน ทะเลปลายปีครับ คิดว่ามาออกมาโต้คลื่น นอนลำบากแต่อยากไป กัดแล้ว
นี่พาเพื่อนสวยแล้ว
กัดแล้วกัดแล้ว
ไหนมันเนี่ย ไม่ใช่กระโปรง
เฮ้ยไม่ใช่กระมงแล้ว
ทอดนะ
ไม่ใช่
แพ้เปล่า
น่าจะ
น่าจะเลยเชื้อพี่เจมส์ ได้ทีเดียว ไอโฉมมันเนี่ย โอ้ย
ตื่นยังไง ยักษ์
หมูแพ้ป่ะ
ยักษ์ ไรโลอ่ะ เปล่า
มงตัวมงใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่เว้ย โอ้โห
แล้วไซส์นี้เลย
ไซส์มีเหาอ่ะ มีเหาฉลามอ่ะ
ไปใหม่ขึ้นไปไหม
เนี่ยโอ้ ขาดแล้วเจม เกมขาด
เฮ้ยไอ้ลำนี้วิ่งช้าอยู่ มา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่กระมง
เออก็ไม่ใช่กระมงแต่มาไง
ไอช็อตโนวันอะ ไม่เหมือนกระมงเลยพี่เจม
เดี๋ยวเล่นไหมก็รู้เหินแล้วขึ้นมาแล้วชนเราอย่าโยนตัดสายก็ได้
เรียบร้อยช่อน
เป็นไปได้แล้วให้เรือดึงออก เรือมันไหล
ไม่ใช่ไม่ใช่กระมงอะ หนักตื้อเลยอะ
เรือแล้วนะ
เรียบร้อย ฮะ
จับเครื่องเลยลอยลำแล้วดึงออกเลย ไม่ค่อยตื้อมา
ใช่พี่เจมส์ ผมบอกแล้วไม่ใช่กระมงอ่ะ สับสับตักตักเลยสับสับสับตัก ผมให้ไม่ใช่กระมงครับ เรียบร้อย ไม่ใช่ เรื่องจริง ผมเชื่อมั่นในเซน ไม่ใช่มงอะ ถ้ามงวิ่งไปแล้ว ไม่ติด <laughs>
ไม่รอดแล้วอยู่แถวเนี้ยเรา สูงนักนะ สูงปะวะ โดน
เหมือนอยู่ แถวนี้โฉมเยอะ
ไปแล้ว ลั่น
ต้องติดเบรกมือด้วยนะ
เฮ้ยจะเบรกมือเลยเหรอ
<laughs> เบรกมือเบรกมือ ติดเบรกมือด้วย
ใช่ไหม
ไม่ต้องแต่งไม่ต้องหมุนเข้าหมุนออก เบรกมือนิดนึง
เฮีย ลงเบรกสะดุด ไม่น่าดำ โอ้ยเพิ่งรู้ตัว เพิ่งวิ่ง ลมตึงแต่เช้ายันเย็น แต่วุฒไปไหนครับแต่วุฒ
แต่วุ้นยังแอบข้างเกาะเอาไว้ <laughs> ขนาดเรือใหญ่นะน่ะ
เลาะไปไหนนี่
ร้อย
ต้นนะต้นสูง
เฮ้ยเต่าเหรอวะ เหมือนไอ้นี่นะพี่เจมส์โฉมงามไหมฮะเนี่ย
เออ
เออ
คนกันอยู่ เบรกมือดีๆนะเบรกมือดีๆนะ
<laughs> เบรกมือเบรกมือ ถึงไหนแล้วเนี่ยเรืออยู่ไหนวะน่ะ
เออ มาเยอะแล้ว หนึ่งกองนี้ขึ้นกองนู้นพอดี ซื้ออยู่เลยเป็น2 เมตรอยู่
สายเมนะ 0.4 แต่สายช็อคก็20นั่น
เฮ้ย
หลุด
โอ้ย
หลุด
ผ่านแล้ว อยู่เบ็ดด้วย
อยู่ดีเนี่ย ไม่ง้างเนี่ย หลุด
งามแล้ว